สวัสดีครับ สวัสดีวันตรุษจีนครับผม และวันนี้อยู่กับรายการ Talk of the Tech รายการที่จะพูดคุยเกี่ยวกับข่าววงการไอทีและข่าววงการเกมครับ มาที่ข่าวแรกครับผมกับทาง NVIDIA เลยนะผมเอาใจสายคนประหยัดครับในการประกอบคอม เตรียมเปิดตัวครับผม RTX 3050 ครับผมที่ใช้ RAM หก กิกฮะจากก่อนหน้านี้ใช้ แปด กิกนั่นเองครับผม ซึ่งตัวนี้ครับมีสเปคลดลงใช้ค่าไฟ ที บี พี เจ็ดสิบ วัตต์เท่านั้นเองครับผม และที่สำคัญไม่ต้องต่อไฟ แปด pin ด้วยครับผม ตัวนี้เสียบการ์ดจอลงบอร์ดปุ๊บใช้งานได้เลยทันทีครับผม ซึ่งค่าตัวครับอาจจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย บาทครับผมในราคาไทยนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าเร็วๆนี้ได้พบได้เจอน้องแน่นอนครับผม ข่าวที่ สอง ครับผม Apple ครับผมเตรียมปล่อยเครื่องมือ เอ ไอ เข้าสู่วงการ iOS ครับผมในชื่อว่า MGIE นั่นเองครับผม เป็น เอ ไอ ที่เข้ามาช่วยในการปรับแต่งรูปภาพ ในการตั้งค่าสี contrast หรือสีแสงต่างๆ เลย และที่สำคัญผมยังสามารถสั่งข้อมูลความซับซ้อนเนี่ยให้เขาได้อีกด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่น การถ่ายรูปพิซซ่าครับผมเราอยากเพิ่มผักเข้าไปเนี่ยสีเขียวๆลงพิซซ่าเขาก็สั่งงานเข้าไปได้ครับ และที่สำคัญเลยนะครับผมเขายังตกแต่งรูปตาเปลี่ยนทรงผมอะไรต่างๆ นานาเนี่ยที่เหมือนสมาร์ทโฟนที่เป็น เอ ไอ ในยุคนี้ในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยเขาก็ยังทำได้ครับผมนับว่าเป็นก้าวแรกครับผมที่ iOS เนี่ยจะยัด เอ ไอ เข้ามาในชื่อว่า MGIE เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ ทางคุณทิมคุกเนี่ยหรือ ซี อี โอ ของ Apple ครับผมบอกใบ้ว่าจะมาใน iPhone 16 เร็วๆนี้นั่นเองผมต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากครับผมกับ เอ ไอ ใน iOS ครับ ตอนนี้ครับผม Advice ครับผมจัด Mobile Expo แล้วนะผมช็อปมือถือใหม่ลดสุดคุ้มเลยที่ Advice ครับพร้อมโค้ดส่วนลดเนี่ยสุดเพียบไปหมดเลยลดสูงสุด สองหมื่น บาทครับผมกรอกโค้ดไปเลยครับผม เอ เอ็ม อี สิบ ลดสูงสุด ห้าพัน บาทด้วยกันนะครับผม ที่สำคัญช็อปกับ Advice ในตอนนี้ผมเร็วๆนี้เลยนะฮะใกล้หมดแล้วนะครับผมลดหย่อนภาษีสูงสุด ห้าหมื่น บาท ได้รับภาษีเงินคืนสูงสุด หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ ที่สำคัญผมใช้ได้ทั้งหน้าร้านหรือ Advice ออนไลน์ก็สามารถใช้ได้ครับผม ราคาดีผ่อนสบายยาวๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด สามสิบหก เดือนครับผม หรือใครเนี่ยไม่มีบัตรเครดิตใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้ครับผมกับ Samsung Finance Plus ครับผม ยื่นกับ Advice สามนาทีก็เสร็จแล้วครับผม มือถือเก่าครับผมอย่าเพิ่งทิ้งนะฮะ มีมือถือใหม่เนี่ยได้แน่นอนครับผมกับ Advice ผมเอามาแลกกับ Advice ได้เป็นส่วนลดครับผมช็อปกันเลยครับแบบเต็มๆนั่นเองครับผมเบอร์ใหม่ก็คุ้มไปอีกครับ เรามีส่วนลดให้ผมเพียงแค่เปิดเบอร์ใหม่กับ Advice ผมลดไปเลยครับ สองพัน บาทเท่านั้นเลยครับผมช็อปทันใจคุ้มจริงนะฮะผมส่งภายใน สาม ชั่วโมงกรุงเทพและปริมณฑลครับผมช็อปกับ Advice นะคุ้มจริงๆครับไม่ต้องไปงานหรือไม่ต้องไปเดินให้เหนื่อยครับผมอยู่บ้านก็ช็อปได้ครับผมกับ Advice Mobile Expo ครับช็อปมือถือกับ Advice นะครับไปแบบคุ้มๆครับผมช็อปครบ หมื่น เนี่ยที่ Advice ครับผมแลกซื้อลำโพงที่ Advice ครับผมในราคาต่ำกว่าทุนต้องบอกเลยว่าต่ำกว่าทุนจริง ๆ นะครับผมตามใจตัวเองแล้วมาตามใจหูตัวเองบ้างครับผมเพราะว่าหูเราเนี่ยโดนด่าโดนทออะไรสารพัดหมดเลยนะให้หูฟังเสียงดีๆบ้างจากแบรนด์ชั้นนำจากลำโพงชั้นนำนะครับผมว่าจะเป็น เจ บี แอล Marshall บี แอนด์ โอ Fender Harman Kardon นะครับผม Sony ครับผมจัดเต็มลดต่ำกว่าทุนทั้งนั้นครับที่ Advice ผมลากกันไปยาวๆจนถึง สิบห้า เมษายนนี้ครับผมข่าว Palworld ผมยังคงหนักหน่วงเหมือนเดิมครับกับทาง Nintendo เนี่ยจ้องจะเล่นคุณอยู่นะครับผมสำหรับใครที่ก๊อปเกมเขานะครับซึ่งใครที่ไปละเมิดสิทธิ์เขาครับกับเกมโปเกมอนเนี่ยโดนเขาเล่นแน่นอนครับผมก่อนหน้านี้ครับกับ The Pokemon Company ครับผมผู้สร้างเกมซีรีส์โปเกมอนเนี่ยเคยออกแถลงการณ์นะครับกับเรื่องนี้นะครับโดยระบุว่าโดยระบุว่าได้รับการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้มาค่อนข้างเยอะเลยครับผมซึ่งตัวเกม Palworld เนี่ยก็มีความใกล้เคียงมากครับเขาทำเกมออกมาดีจริงๆครับผมแม้ว่าใน gameplay ของ Palworld เนี่ยจะมีความแตกต่างจากซีรีส์โปเกมอนของ Nintendo นะครับผมแต่ว่าการออกแบบตัวละครเนี่ยมีความใกล้เคียงเหมือนกันมากครับจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลไปจนถึงทุกวันนี้ครับเรียกว่าร้อนแรงมากจริงๆครับสำหรับข่าวที่มีอัปเดตสัปดาห์นี้ครับผมก็มีประมาณนี้ครับผมหากใครชอบรายการแบบนี้หรืออัปเดตข่าวสารแบบนี้ครับผมในรายการ Talk of the Tech ครับเจอกันตอนเที่ยงครับผมทุกวันเสาร์นะครับไปแล้วนะครับผมฝากไว้ด้วยครับนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับผมฝากไว้ด้วยครับผมทิ้งท้ายไปด้วยซินเจียยุอีสินนี้หัวชายนะครับผมมั่งมีมั่งคั่งครับเฮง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 ครับ